รู้นะว่าคิด Content ไม่ออกใช่ไหม ดูแลเพจ ดูแลสื่อทำ YouTube นะคะ หรือว่าทำสื่ออื่นๆ แต่ว่าแบบ เอ๊ะ คิด Content ไม่ออกนะคะ วันนี้ครูจิ๊บมี ห้า เคล็ดลับค่ะ มาคิด Content ดีๆกันนะคะ กับสิ่งที่ครูจิ๊บใช้มานะคะ วิธีการง่ายมากในการทำ Content แล้วก็คิด Content เพื่อมาดูแลสื่อของคุณเองค่ะ ข้อแรกที่ครูจิ๊บใช้นะคะ เป็นเคล็ดลับที่ครูใช้มาตลอด แปด ปีเลยก็คือการดักความคิดค่ะ รู้ไหมไม่ว่าเราจะตื่นนอนนะคะ เราจะเข้าห้องน้ำเราจะเดินทางนะคะ มันจะมีความคิดเนี่ยปิ๊งขึ้นมาค่ะ รู้ไหมคะ ถ้าเราดักความคิดเหล่านั้นได้เนี่ยนะ เราสามารถเอามาทำ Content ได้นะ ไม่ว่าเราจะออกไปเจอสิ่งต่างๆนะคะอุ้ยเห็นคนกำลังเก็บขยะอยู่ เห็นคนกวาดถนนนะคะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอาอาจจะเป็นแบบเรื่องเตือนใจนะคะ หรือว่าเห็นของอร่อยข้างทางนะคะ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปทำ Content ได้เลย แต่ว่าเราจะต้องนะคะจดไว้ค่ะ บางทีนะคะเราอาจจะจดในสมุดไม่ได้เนาะแบบไม่ได้มีสมุดติดมือมานะคะ วิธีการที่ครูจิ๊บใช้บ่อยมากก็คือการเขียนเป็นข้อความลงในแชทหาตัวเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ค่ะว่าเรามีไอเดียอะไร แล้วเราจะได้ไม่ลืมนะคะ คุณจะมีสต็อกของไอเดียนะคะ อย่างน้อยก็เป็นไอเดียที่เกิดจากประสบการณ์จริงของเราค่ะ นี่แหละคือ trick ข้อแรกที่ครูจิ๊บใช้นะคะ ข้อที่สอง trick ข้อนี้นะคะ ก็คือการดักไอเดียจากสื่อที่คุณใช้พอดแคสต์ดีๆนะช่อง YouTube ดีๆนะคะ เราจะได้ไอเดียจากสิ่งเหล่านั้นที่เราเสพค่ะ หรือแม้แต่หนังสือที่เราอ่าน เอ้าเราเจอไอเดียนี้ดีจังเลย จดไว้นะคะ หาวิธีการที่จะทำให้ไอเดียของคุณเนี่ยเอามันเอาไปต่อยอดได้ โดยที่มันไม่หาย ถ้าคุณใช้ไอเดียเหล่านั้นนะคะจักรวาลจะส่งไอเดียมาให้คุณเรื่อยๆนะคะ นี่คือ trick ข้อที่สองค่ะ trick ข้อ สาม ที่ครูจิ๊บใช้ก็คือการจดนั่นเอง เจนคะขอปากกากับสมุดจดของครูหน่อยค่ะ ครูจิ๊บนะคะมี planner พกไว้ ห้า ปีแล้วที่ครูจด planner ขอบคุณค่ะเจน นี่แบบนี้เลยนะคะ planner ของครูจิ๊บนะคะ ครูจิ๊บใช้ Passion Planner ค่ะ นี่ก็เป็น planner ที่ดีมากคือปกหนานะคะ แล้วก็มีกระดาษมีวันที่มี year มี day นะคะ แล้วก็มีการสรุปให้ด้วยค่ะ วิธีการคือการจดเนี่ยค่ะ มันจะลดภาระสมอง เคยไหมคะแบบอุ๊ยกังวลจังเลยกลัวจำไม่ได้อุ๊ยกังวลจังเลยว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง แล้วก็กลัวพลาดนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่จดเราก็จะกังวล เพราะว่าเราเก็บข้อมูลไว้ในสมองนั่นเอง แต่ว่าการจดลงไปแบบนี้มันก็จะเป็นการระบายความรู้สึกต่างๆเนาะหรือว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยลงไปในกระดาษที่มันจับต้องได้มันเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะลดความกังวล ครูจิ๊บเพียงแค่มาดูว่าอ๋อวันนี้นะคะเวลานี้ต้องทำอะไรบ้าง แค่นี้ค่ะก็เป็นการลดความกังวลลงไปได้แล้วนะคะ นี่คือทริคข้อสามนะที่ครูจิ๊บใช้ก็คือการจดเพื่อลดภาระสมองนั่นเอง ไอเดียข้อต่อไปที่ครูจิ๊บนะคะ proud to present นะนำเสนอมากเลยข้อที่สี่นะคะ ก็คือไอเดียจาก Canva อ้าวครูจิ๊บ Canva เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันในการออกแบบรูปไม่ใช่เหรอ เรื่องของกราฟิก เรื่องของการทำรูปสวยๆไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ Canva มีมากกว่านั้นนะคะ คือการออกแบบเทมเพลตเนี่ยจะมีเนื้อหา outline มาให้เราตามหัวข้อนั้นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากได้เนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ โอ้ยอยากจะเอาเรื่องนี้ไปสอนนักเรียนจังเลย แต่คิดไม่ออกนะคะ ลองคีย์ดูใน Canva นะคะ ในหัวข้อที่เราสนใจ มันจะมีเทมเพลตออกมาให้เราเป็นอัลบั้มค่ะ ซึ่งในอัลบั้มนั้นมันจะมีหัวข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาให้เราได้เลือกใช้ ซึ่งนักเรียนอาจจะเลือกเอาหัวข้อจากไอเดียที่ Canva มีให้ หรืออาจจะเอามาผสมผสานกับประสบการณ์ของเราก็ได้ ปิดท้ายด้วยข้อ ห้า ค่ะ มัดรวมสิ่งทั้งหมดนี้เป็นความชอบของเรา ลองคิดดูนะคะว่าเรามีความชอบอะไรบ้างนะคะ จากนั้นลองเข้าไปตามกลุ่มต่างๆ ที่มีความชอบคล้ายคลึงกับเราค่ะ จะเห็นอะไรรู้ไหมคะ จะเห็น pain point จะเห็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นคำถามในคอมเมนต์นะคะ หรือว่ากระทู้ต่างๆ เอามาเป็นการทำ Content ให้กับเราในเพจของเราในสื่อของเราได้เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นการตอบโจทย์ pain point แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นที่มาติดตามเราด้วย และนี่คือ trick ดีๆของครูจิ๊บนะคะ ในการคิด Content กับครูจิ๊บยิ้มหวานสตูดิโอสอนสร้างสื่อสวยด้วย Content คุณภาพอย่างมืออาชีพค่ะ